3. ฉันทสมาธิสูตรว่าด้วยฉันทสมาธิ 825 ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุอาศัยฉันทะแล้วได้สมาธิ ได้จิตเอกัคคตา นี้เรียกว่าฉันทะสมาธิ 1. เธอสร้างฉันทะพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น 2. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 3. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อดำรงอยู่ ไม่เลือนหาย ภิญโญภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เหล่านี้เรียกว่าปธานสังขาร ฉันทะนี้ ฉันทะสมาธินี้ และปธานสังขารเหล่านี้ดังพรรณนามาชนี้ นี้เรียกว่า อิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทสมาธิปธานสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุอาศัยวิริยะแล้วได้สมาธิ ได้จิต เอกัคคตา นี้เรียกว่าวิริยะสมาธิ 1. เธอสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น ถึง 4. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ ไม่เลือนหาย ภิญโญภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เหล่านี้เรียกว่า ปธานสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุอาศัยจิตแล้วได้สมาธิ ได้จิตเตกัคคตา นี้เรียกว่าจิตตสมาธิ 1. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น 4. เธอสร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อความดำรงอยู่ ไม่เลือนหาย ภิญโญภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เหล่านี้เรียกว่าปธานสังขาร จิตนี้ จิตตสมาธินี้ และประธานสังขารเหล่านี้ ดังพรรณนามาชนี้ นี้เรียกว่า อิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิประธานสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุอาศัยวิมังสาแล้วได้สมาธิ ได้จิตเตกัคคตา นี้เรียกว่าวิมังสาสมาธิ 1. เธอสร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น ถึง 4 เธอสร้างฉันทะพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหาย พินโยภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เหล่านี้เรียกว่าประธานสังขาร วิมังสานี้ วิมังสาสมาธินี้ และประธานสังขารเหล่านี้ ดังพรรณนามาชนี้ นี้เรียกว่าอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิมังสาสมาธิประธานสังขาร ฉันทสมาธิสูตรที่3จบ